สไลม์สายไหม
สลางสายไหมครับ
อืม
เสื้อผ้า
สไลม์สายไหม
นี่มันคืออะไร
อันนี้อะไรคะ
สลางเอเลี่ยนครับ
ฮะ
เอ่อสลางเอเลี่ยน
สไลม์เอเลี่ยน โอเค เลือกเอาแล้วนะ โอ้ ดาบ เอาดาบสีชมพู แดงค่ะ สีแดง วันนี้เรามากินข้าวเที่ยง บรรยากาศติดริมโขงค่ะ
ไม่ใช่อะไร
จ้า เออ นั่นล่ะ เอามาโลด จ้า ปลาสมุนไพร
ปลาสมุนไพรวะกินแล้วหายจากโรคภัยแม่นบ่
แม่น
เอาจัดมาจัดมา น้องโดมมีเรือแล่นผ่านมาแล้ว
ไหนอะ
นั่นไง
บ๊ายบาย
อืมบรรยากาศดีด้วยนะ ท้องฟ้าโปร่งใส
อื้อ เดี๋ยวเมืองน้ำนี่ก็วินจั่งซี้
น้องวัวลองทักเพื่อนบ้านสิประเทศลาว
เอ๊ะ ก็นึกว่า
นู่นฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาวนะ
ว่าไอ้ขี่รถ
ไหนอะนั่นเหรอ
เอ็มาจาก
สบายสบายดี
เอ็มาจากสะพานไอ้ขี่
สบายดี
สบายดี
รถมาไอ้ก็เลยเห็น
สบายดี
เออ เออ
ขี่รถก็ขี่รถ
สวัสดีค่ะ ก็คือภาษาลาวสบายดี
มันก็สิอยู่ทางลงมันก็เลยอยู่จั่งซี้
สบายดี
หลังจากพี่โดมกับน้องบัวกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราจะไปไหนกันนะพี่โดม
พวกของเล่นหมดสิ
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็ไปเล่นน้ำ
ยิ้มแฉ่งเลยจะไปซื้อของเล่น โอเคเดี๋ยว ไปดูกันว่าพี่โดมจะซื้ออะไร
กินน้ำว่าเนี่ย
อันนี้ก็คือตลาดท่าเสด็จนะคะ
ทางนี้น่ะ
ไปทางไหนก่อน
นี่ทางนี้ก่อนแม่ นี
ทางนี้ก็คือมันจะกลับนะ
่ แม่ทางนี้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 ก่อน
อ่ะ ไป เดินดูซิหนูจะเอาอะไร ของเยอะเลยนะคะ ท่าเสด็จจังหวัดหนองคาย อ่า น้องบัวมาเจอร้านของเล่นแล้ว น้องบัวเอาเลือกอะไร อันนี้คืออะไรคะ สไลม์สายไหม
สลางสายไหมครับ
อืม
เสื้อผ้า
สไลม์สายไหม
นี่มันคืออะไร
อันนี้อะไรคะ
สลางเอเลี่ยนครับ
ฮะ
เอ่อสลางเอเลี่ยน
สไลม์เอเลี่ยน
เอาอันนี้นะอันนี้
มันก็มันทำยังไงน้องบัวเล่นเป็นไหมนะอันเนี้ย
ไม่เป็นมัน มันนุ่มๆเอาอันนี้
แล้วก็
โอ้
กี่บาทคะอันเนี้ย
ยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทเอ้า
หาหนูเอาอะไร
อันเนี้ย
โอเค อ่ะ อันนึง
เย่
น้องบัวได้สองอย่างนะ น้องบัวได้พัดลม น้องบัวร้อนเอาพัดลม แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะบัว
สลาม
ไม่ใช่สลามนะ
สลามน้ำสลามไม่จะนะสลามน้ำเอเลี่ยน
เหรอ
น้ำลายเอเลี่ยน
น้ำลายเอเลี่ยน โอ้
นี่แม่มันมีลากเขียวให้ด้วยลากเขียว
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันเนาะ
มีลากเขียว
โอเค พี่โดมเดินมาเมื่อกี้ พี่โดมเดินมาเมื่อกี้ตกใจตุ๊กแกใหญ่ ขนาดของปลอมยังกลัว อืม สนใจแต่รูบิกนะ อ่ะเอาวางไว้ดุไป อ่ะพี่โดมเจอร้านของเล่นแล้ว อ่ะพี่โดมไปเลือกดูซิพี่โดมชอบอันไหน เยอะเลย ไม่ดไม่ชอบร้านนี้ก็ไปร้านอื่นก็ได้ มีเยอะให้เลือก มีไหม
อะไรคะเลโก้เอาบางอัพก็มีอยากได้อะไรดาบร้อยยี่สิบมีไฟด้วย มีหลายสีนะ
เอาไหม
มีเขียว มีแดง เอาสีอะไรพี่สีสีอะไรดีพี่จะลองให้ไหม
ที่ตั้งใจมาอยากได้ดาบ อ่า พอมาเห็นร้านของเล่นแล้วอยากได้โดน
หนูเอาสีอะไร เอาสีอะไรพี่จะลอง
เอาเลือกเอา
แดง
สีแดง
โอเค เลือกเอาแล้วนะ โอ้ ดาบ เอาดาบสีชมพู
แดงค่ะ
สีแดงเหรอ
ใช่ แดงนะคะ แดงนี่ไง
อ๋อมันเป็นแดง
ถ้า
อันนี้ใช่ไหมถ้าเปิดไฟจะเป็นสีชมพูใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นตอนนี้เป็นสีนี้ไปเลย
อ๋อ โอเคค่ะครับ พี่โดมได้ดาบใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า น้องบัวก็ได้ของเล่นไปแล้วเมื่อกี้นี่
อ๋อแม่บอกว่าสองอย่างไม่ใช่เหรอ น้องบัวได้สองอย่าง
ของน้องบัวมันราคายี่สิบบาท แม่ก็เลยให้สองอัน ของพี่โดมราคาดาบอันนี้ราคากี่บาทนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืมจะเอาอีกไหมล่ะ
พอแล้วแหละลูกเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเนาะโอเคไหมอ่าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่โดมพาเดิน พาเดินเล่นตลาดท่าเสด็จที่หนองคายต่อแป๊บหนึ่งโอเค